คุณคุณระวังดีๆนะครับรถจะชนได้นะครับ แล้วคุณอยากจะทำให้รถมัน
โอไฮโอ
ระวังโอ้ย โอ้โหโอ้อัพอัพ
มัน
เพ
โอ้โห
เพทำอะไรอะพีตอนนี้เราแบ่งฝ่ายนะเราแบ่งฝ่ายฝ่ายคอยซื้อเบอร์เกอร์ฝ่ายเลี้ยงปีเตอร์นะฮะ
เนี่ยทำตัวเป็นประเทศไทยอีกละกูข้ามทางม้าลายฟังกูนะ
Okay.
โอ้
กูข้ามทางม้าลาย
โห เอ้า
ไม่เปล่าพี่
เดี๋ยวนะทำไมเงินเหลือแค่นี้ล่ะหมายว่าดอกเจ็ดร้อยสิบไม่ใช่เหรอ
ก็เกียร์บอกให้ซื้ออ่ะอะ
อ๋อคบไฟไงดีแล้วพี่เดี๋ยวเราไปสำรวจกันกลางคืน
เออเออเออไปด้วยไปด้วย
ได้ครับ
เฮ้ยมันมีคนมาขโมยของมันมีคนขโมยของทุกคน พวกคุณควรซื้อมีดหรือซื้อปืนมาไอ้นี่มันยกต้นไม้ออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยทำร้ายมันหน่อย
เอ้ย
ปืนปืนซื้อได้ที่ไหนอะเราต้องซื้อปืนละไม่งั้น
ไอพี่
น่ะน่า
เฟอร์นิเจอร์หมด
ซื้อมาแล้วผมซื้อกระสุนมา
น่าจะ
Yes.
แล้วแต่ปืนอยู่ไหน
เอ้ยเอ้าใครโดนฟ้าผ่า
อุ๊ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเนี่ยเป็นคนไม่ดีไง
ข้างนอกเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราอยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Raise a Peter นะฮะหรือว่าเลี้ยงเจ้าปีเตอร์นั่นเองครับถ้าใครอยากจะรู้แบบนี้เป็นแนวยังไงก็คือเหมือน
Yes.
Raise a Floppa นั่นเองที่เราเลี้ยงแมวกันไปแต่ว่าวันนี้เราจะมาเลี้ยงปีเตอร์นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับเราอยู่กับเพชรจากช่องเพชรนะสวัสดีเพชรด้วยนะครับ
Okay.
สวัสดีครับกินนมไหมครับตัวแค่นั้นเอง
อ่านะฮะและเราอยู่กับทัวร์แปด Family ทั้งสี่คนนะครับคนแรกขิงช่องขิงเนี่ยสวัสดีขิงด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คนที่สองครับเกียร์ช่องเกียร์กูมิสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
คุณพูดเวอร์ชันปกติครับ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะคนต่อไปฮะก็คือพี่บอลจากช่อง SAKSITMC สวัสดีพี่บอลด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
อ่า
แล้วเราก็อยู่กับน้องโดนจากช่อง Hot Head Gaming สวัสดีน้องโดนด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า
อุ๊ยเขามี motion เขามี emotion อ่ะวันนี้เราจะมาเลี้ยง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Raise a Peter นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะในนี้ก็ไม่มีใครเคยเล่นเลยใช่ปะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนอื่นเลยทุกคนนะฮะตามผมมาคุณคุณระวังดีๆนะครับรถจะชนได้นะครับแล้วคุณอยากจะทำให้รถมัน
Okay.
โอไฮโอ
ระวังโอ้ย โอ้โหโอ้อัพอัพ
มัน
เพ
เอา
เพทำอะไรอะพีจังหวะเมื่อกี้คือได้มากฉันได้ไฮไลท์ทำคลิปแล้วเอาจริง
รถชนกัน รถชนกันโอ้ย
โอ้ย โอ้ยอ่ะอ่ะน่าคิดอีกแล้วนะโต้งคุงอ่ะทุกคนซื้อเบอร์เกอร์ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะอย่าขโมยนะครับคุณขโมยไม่ได้นั้นผิดกฎหมายนะฮะอ่ะซื้อจ่ายตังค์ครับผมอ่ะลองดูลอง <laughs> นี่ไงล่ะ ไม่มีแล้วทุกคนทุกคนเอาเอาไปให้เขาเอาไปให้ให้พีเตอร์กินพีเตอร์ครับพีเตอร์เราส่งโอ้โหพีเตอร์ให้เงินพีเตอร์ทุกคนเอาเอาเบอร์เกอร์มาใส่ในตู้เย็นฮะตอนนี้เราแบ่งฝ่ายนะเราแบ่งฝ่ายฝ่ายคอยซื้อเบอร์เกอร์ฝ่ายเลี้ยงปีเตอร์นะฮะขอถึงสองร้อยห้าสิบหน่อยครับขอถึงสองร้อยห้าสิบคลิกให้เขาถึงสองร้อยห้าสิบอ่ะนะฮะก็มาได้เวลาครับอุ้ยได้บวกสี่แล้วเห็นไหมดูเงินดูเงินบวกสี่แล้วทุกคน
Okay.
มันไม่อยู่นิ่งไงประเด็นปีเตอร์อะ
ใช่
ช่วยเปิดเปิดกล่องให้ด้วยนะ
หน้าบ้านเป็นรอยหมดแล้วแต่สั่งเกิน
ก็สั่งเคอรี่เกิน
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อะไรนะอะไรอะ
อุ้ยผนังห้อง
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้เขาส่งกันอย่างนี้เหรอของอ่ะ
Yes.
ฮะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะใครเป็นสถาปนิกทาสีบ้านอะไรเนี่ย
นี่
เฮ้ย
ขับข้ามถนนก่อน
มันก็หยิบ
อุ้ย
มันก็หยิบให้คุ้มเลย
มันดุมากนะหยิบหยิบแล้วต้อง
อ้าวโอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ซื้อ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมาก
เข้าบ้านก่อน
โหน่ากลัวมาก
เข้าบ้านก่อน
คือขัดทุกหลักฟิสิกส์อีเกมเนี้ย
เปิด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 กล่องเปิดกล่อง
อ่า
เกียร์เดินออกไปเลยเดี๋ยวพี่รับกระสุนเอง
อ่ะ
ฟ้าผนังห้องเป็นสีเหลืองแล้วตรงนี้นะฮะเบอร์เกอร์เหลือสองอย่างแล้วนะ
พี่บอลออกร้านไม่ได้นะ
ต
จริงเอากู
ตังไม่พอ
กำลังซื้อพี่กำลังซื้อกำลังซื้อกำลังซื้อฮะ
เอาไปหน่อย เนี่ยทำตัวเป็นประเทศไทยอีกละกูข้ามทางม้าลายมึงฟังกูนะกูข้ามทางม้าลาย
โอ้ โห เอ้า
ไม่เปล่าพี่
เดี๋ยวนะทำไมเงินเหลือแค่นี้ล่ะหมายว่าต้องเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
พี่บอลไปเอาทอนมาจากไหน
เกียร์บอก
ใครไปซื้อช้อน
พี่บอลซื้ออะไรสามร้อยเลยนะ
เกียร์บอกให้ซื้อช้อน
มันสามร้อย
เกียร์บอกให้ซื้อ
มันสามร้อย
ฉันกูสาดอง
ก็เกียร์บอกให้
มันสาม
ไว้เจ็ดร้อย
ซื้อ
มัน
พี่บอลอยู่ไหนนะ
มันสามร้อยเลยพี่มันสาม
อยู่ไหนพี่บอลอยู่ไหน
อยู่ข้างบ้านเนี่ยก็เกียร์บอกให้ซื้ออ่ะอ่ะ
ร้อย
อ๋อครบไปไงดีแล้วพี่เดี๋ยวเราไปสำรวจกันกลางคืน
เออเออเออไปด้วยไปด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มนะครับในบ้าน
ไม่ต้องเพิ่มแล้ว
สมาชิกผู้แทนราษฎร
มันจะได้เงินเงินเร็วขึ้นเก็บเก็บอึ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฉียดลูก
กูจะซื้อน้ำมัน
เก็บอึน้องหน่อยเก็บอึน้องหน่อย
เก็บยังไงอะ
พี่
นี่
บอลอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ฮะ
นี่ไงคลิกเลย
เราไปสำรวจกันดีกว่าพี่บอลเริ่มมืดแล้วพี่บอล
อ๋อ
เอาลื่นลื่นขี้
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เกียร์
ไปทุกคนใครจะไปเข้าค่ายลูกเสือมาฮะ
มาครับ
ไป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 ด้วยไปด้วยไปด้วย
แหมพวกคุณ
ไปด้วยชายเกียร์
สบายใจกันจังเลย นะฮะ
พี่ต้องอยู่ในบ้านนะออกมา
เขาเรียกว่านักผจญภัย
ไปทางไหนอะ
และขณะที่ฉัน ฉันต้องมาดูแลบ้าน
พ่อบ้านฮะพ่อบ้านพ่อบ้านจังหวะนี้
อันนี้หมู่อะไรอันนี้หมู่อะไร
ทุกคนทุก
หนูหมุนนกกระแตแวบ
เฮ้ยมันมีคนมาขโมยของมันมีคนขโมยของทุกคน พวกคุณควรซื้อมีดหรือซื้อปืนมาไอ้นี่มันยกต้นไม้ออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยทำร้ายมันหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยต้อง
อุ้ยตีมัน
มันเอาโซฟา
เอ้ยผีขยุ่มหัวมึงหยอก
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ
ตีมันตีมัน
มึงเอาน้ำมันไปแดก
ของ
ของ
มัน
เลย
กู
เอ้า
ของบ้านกู
มึงหยุดก่อน
โซฟา
เจ้าของบ้านเห็นกูไหมเนี่ยมึงเห็นเจ้าของบ้าน
ปืนปืนซื้อได้ที่ไหนอะเราต้องซื้อปืนละไม่งั้น
ไม่พี่
น่าน่า
เฟอร์นิเจอร์หมด
ซื้อมาแล้วผมซื้อ
น่าจะ
Yes.
กระสุนมาแล้วแต่ปืนอยู่ไหน อีกห้ากระสุนขว้าง
จี เอล เร็ว
อุ้ย
เก็บเก็บอือหน่อยเก็บอือน้อง
อุ้ยมีคนตบมุกให้เกียร์ด้วย
มันเสียงตบมุกเลยก็จะบอก
จริง
มีคนตบมุกด้วยไอ้ยังมีคนตบ
เสียงตบ เสียงตบมุกโคตรเจ๋ง โคตรเท่พูดเลย ขอตังค์พันหนึ่งได้ปะไปไปไปวางบอลวางบอมวางบอมอุ้ยปาก
เห็นไหม
โทษ
อุ้ยอุ้ยใจเย็นนะเชนนะใจเย็น
ผมจริงกันนะ
วางบอมวางบอม
คือ วางบอมเออทำก่อน
Okay.
ตอนนี้ไม่
โอ้ยผีตู
ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่นับไม่นับ
ผักใช่ไหมผักใช่ไหมผักอีตูอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ใจเย็นนะใจเย็นนะขอขอหนึ่งจุดห้าเคฮะขอหนึ่งจุดห้า
เอาฝนตก
อุ้ยฝนตก
ตกทะลุบ้าน้
เย
ทำไมเนี่ย
บ้านกูมีไว้แล้วมีหลังคาไว้ทำไมเนี่ย
เข้าไปไม่ได้
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
อันนี้มันคืออะไรพี่เนี่ยพี่
ฟอร์ดฟอร์ดไนท์ครับฟอร์ดไนท์ฟอร์ดไนท์ไม่รู้เหมือนกันซื้อเอ้ย
มันคืออะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
เอ้าใครโดนฟ้าผ่าขิง
อะไรอะ
อีก
ยิงโดน
คนไม่ดีไงคนไม่ดีไง
ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าหน้ากูเลย
เป็นคนไม่ดีนะ
เดี๋ยวอีปาราชิก
โอ๊ย
ขิงปาราชิก
บอกแล้ว
ฟ้าผ่าพี่กูแล้ว
จริงเนี่ยเป็นคนไม่ดีไง
ข้างนอกอย่าข้างนอก อันนี้ขนาดยืนข้างประตูนะเนี่ย
นี่มีเด็กเข้ามาใหม่สมาชิกใหม่เด็กนะฮะมีเด็กเข้ามาแล้วเพิ่มอีกหนึ่งคนนะฮะ
เดี๋ยวก่อนไปว่ายน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนกูไม่รอดเพราะกระสุนเนี่ย
โอ้ย โห
โอ้โห
โอ้โห
เอาคน
โอ้โห
เพชรมานี่เพชรมานี่
โอ้ส
โห
เพชร
พวกคุณครับเบอร์เกอร์ใกล้หมดแล้วครับนี่ตอนได้ได้เงินบวกแปดแล้วคุณคุณจะได้เงินเยอะขึ้นนะฮะในการทำอุ้ย
ว่า เอาน้องโดนบอกแล้ว
ไป
อ้าว
อย่าทำบาปนี่ไงว่าพระสงฆ์เนี่ย
เออ
โอ้โหผมโดนฟ้าผ่า
บอกให้ทำบุญเยอะๆการที่คุณทำแบบนี้นะค่ะ
หน้าบ้านเลยพี่
ตอนนี้ผมเหมือนอาวุธสงครามเคลื่อนที่ผมมีครบทุกอย่าง
ว่าพระสงฆ์อะเนี่ย
ใช่ใช่เสียงมันจะตบ
เฮ้ยน้องดูทีวีกดทีกดแล้วครับจะได้เงินเยอะเยอะขึ้นเร็วๆน้องเขาดูทีวีแล้ว
เย้
อุ้ยทีวีสั่งสรรค์บันเทิงมาก
จริง
ตอนนี้นะครับเราซื้อของได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะก็ถือว่าแบบประมาณนึงแล้วเนาะ ถือว่าเราเราเดินเกมเร็วอยู่นะกับแบบนี้นะฮะถ้าเป็นเลฟอัลฟาป้ามันจะนานมากเลยเอ้ยขโมย
อ้าว
อ้าวมันเอาโซเบียมันเอาโซ
อีกแล้ว
โอ้โห
ฟาออกไป
จะไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ย
มาชายเกียร์ไปด้วย
ปิดประตู นะ
อย่างมันจะได้อะไร
กูได้เปิดทำแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยเสียงเพลงพี่
ติดลิขสิทธิ์ไปเลย
โดดขึ้นมาเต้น
พี่โทพี่ตำรวจใช่ปะ
โอ้ดูดิดูดิคลิกขิงคลิกดิยี่สิบสองยี่สิบสองจุดสี่โอ้ตังขึ้นเยอะมาก
โดดขึ้นมาเนี่ย
ไปพี่หญิงเราไปพี่เพชรเราไปถ้ำดีกว่า
ได้ได้ได้กู
คลิก พวกคุณมาเต้นอะไรก่อนคุณคลิกปีเตอร์ครับมันได้เงินเยอะขึ้นเร็วๆ
รอน้ำมันสปาวอยู่
เอา
คลิกคลิกครับคลิกคลิกดูดูเงินด้วยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมมันมีสีดำอ๋อเกียร์
ไม่ได้ยินอะไรเลย
เกียร์เทน้ำมัน
อะ
คิดก่อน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 อ้าว
เกียร์เทน้ำมันแต่
เกียร์น้ำมันเหรอพี่
ใครใครซื้อ
อ้าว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 
ที่เราเทน้ำมันเนี่ย ลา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 
ลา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 
<laughs>
พี่เพชรเราประสบความสำเร็จแล้วพี่
โอเคไป
พวก
ไอ้เสือ
รอ
พวกคุณน่ะสำเร็จแต่ผมมาเครียดครับตอนนี้
ไปซื้อไม้ขีด คือถ้ารถส่งของจะเก่าขนาดนี้นะ
<laughs>
ไผ่แซงอย่างบะล่ำบะเหลือนะ
อ่ะโอเคฮะทุกคนนะครับมันมันต้องประมาณนี้แหละว่านะฮะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะคงจะต้องเพียงพอต่อเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้ายังไงเดี๋ยวเราให้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับวันนี้พวกเราทุกคนคงจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
ปืน
บ้านนี้รวยมากนะเงินเกลี้ยกลาด
รวยจริงครับ ไปไปถ้ำดีกว่า
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ว วู้ฮู้